ท่านผู้ชมครับผมมามาเลเซียครั้งนี้มีเรื่องที่ Amazing นะครับเพราะว่า ทันทีที่ลงจากเครื่องแล้วขึ้นรถบัส ก็จะมีมัคคุเทศก์นะครับที่พูดไทยได้ชัดเจนมากจนตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเป็นไกด์ไทยหรือเปล่านะครับแต่ความจริงแล้วฟังเรื่องราวของเธอที่เล่าให้ฟังบนรถแล้วน่าทึ่งเพราะว่าเธอเป็นคนจีนในมาเลเซียนะครับพูดไทยชัดมากที่สำคัญเป็นการพูดโดยการฝึกฝนตัวเองนะครับไม่ได้ผ่านโรงเรียนไทยมาเลยนะครับผมอยู่กับคุณมิกกี้ครับมิกกี้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมพูดไทยได้ชัดขนาดนี้
เพราะว่าตั้งแต่เด็กนะคะชอบดู
ครับ อ่า ชอบดู
ช่องไทยและบ้านเราเนี่ยก็ติดกับอ่าภาคใต้ในเมืองไทยก็เลยได้ส่วนส่วนดีตรงนั้นไป
ครับ อ่า เหรอ อ่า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 
แล้วดูไปแล้วถ้าไม่เข้าใจที่โรงเรียนมีเพื่อน
ครับ อืม อ่า
นะมีเพื่อนไทย
ครับ
ก็ถามไปก็เรียนไปเพราะว่าเพราะว่าในใจเราชอบไง
อืม ชอบภาษาไทยเหรอ
ก็เลย automatic เราได้
เหรอ
ไม่ได้ไปเรียนนะไม่มีโรงเรียนสอนดูละครไทยดูหนังไทยดู
อ่าอ่าอ่า เหรอ
ดูทุกอย่างเกี่ยวกับไทยก็เหมือนนะก็เหมือนเด็กปัจจุบันนี้นะที่ชอบเกาหลีนะ
ครับ อ่าอ่า
เขาดูหนังเกาหลีแล้วก็เรียนไปเขามีซับไตเติลอังกฤษไงบางครั้งเขามีซับไตเติลอังกฤษแล้วก็เรียนไป
อ่าอ่าอ่า
อ่านไปดูไปก็รู้ว่านี่
อ๋อ
นี่หมายความว่าอะไรนี่หมายความว่าอะไรก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใช่
เป็นหนังไทยที่มีซับไตเติลอังกฤษด้วย อ๋อละครไทยดาราไทยเท่าที่รู้จักและชอบมากเลยใครอ่ะ
ใช่ เมื่อก่อนนะ
ครับ
นักร้องนะชอบที่สุดพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
อ่า <laughs> เหรอ
แล้วดาราผู้หญิงนะที่ที่ยังที่ยัง
ครับ เออ ครับ
จำได้นะคะสุวนันท์คงยิ่ง
อืม โอ้ตั้งแต่ยุคนั้นเลยวิกกี้ทำทัวร์ไทยกี่ปีแล้วครับ
ใช่ สองปี
สองปีได้ขนาดนี้เลย จำได้ตอนที่วิกกี้ทักผมเนี่ยอ๋อ เป็นสื่อมวลชนเป็นบรรพบุรุษสื่อมวลชน
<laughs> เพราะว่าไม่รู้ก็เราต้องถาม ใช
<laughs> สื่อม่วลชนอาวุโสนะ
ใช่เพราะว่า
แต่คุณวิกกี้เข้าใจ
เพราะเข้าใจ
ครับ
เพียงแต่ไม่รู้ว่าอ่าบรรพบุรุษ
อ่า อ่า
กับอีกชื่อหนึ่งอ่า
<laughs> ครับ
เนาะบรรพบุรุษกับอะไรนะ
อาวุโส
อาวุโส
อ่า
เขาแตกต่างกันยังไงอะไรที่เราพูดถึงจะถูกอ่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่คุณไทยดีนะคะช่วยสอนวิกกี้ทุกๆครั้งที่วิกกี้พาทัวร์ไทย
<laughs> ครับ
ถ้าไม่ถูกก็สอนให้ถูกแล้วเขาไม่ถือที่วิกกี้พูดผิดบางครั้งเขาก็บางคนเขาจะโมโหนะทำไมเรียกฉันบรรพบุรุษอ่ะ
อ่าอ่าครับ อ่า นั่นน่ะสิ
ฉันยังอยู่แต่วิกกี้ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> เนาะ
ก็ได้ความรู้จากทัวร์ไทยแทบทุกคณะเลย
ใช่ค่ะ
ความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
คนจีนที่เนี่ยเท่าที่ดูจากเรื่องการศึกษาเห็นวิกกี้เล่าให้ฟังว่ามันจะแพงกว่าชาวมาเลเซียจะไม่ยังไงฮะเรื่องของการศึกษา
อ่า อ่าเพราะว่าส่วนมากเราจะเรียนโรงเรียนเอกชนเยอะกว่า
ครับ อ๋อครับ
รัฐบาลนี่มีอยู่แล้วแต่เราเลือกที่จะไปเรียนโรงเรียนเอกชน
อืม
อ่าเพื่อตัวเราเอง
อ๋อ ครับ
ทางเลือกของเราเองอันนี้เราเลือกเองใช่ใช่เราเลือกเอง
เป็นทางเลือกของเรา แต่ไปเรียนรัฐบาลก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะแต่เราอยากจะมี
อ่า ครับ
ที่ดีกว่านี้
อ๋อที่เรามั่นใจว่าดี
เนาะ อ่า
คุณวิกกี้เล่าให้ฟังว่าแม้แต่การอุ้มท้องคลอดลูกเนี่ย คนจีนส่วนใหญ่ต้องยอมรับยอมที่จะจ่ายแพงกว่าเยอะเลยฮะ
ใช่ ใช่
ครับ
อันนั้นจริงๆค่ะใช่เพราะว่าคนจีนส่วนมาก
อ่า อืม
ไม่เอาลูกเยอะไง
มันมีลูกเยอะอ่า
อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีลูกเยอะใช
อ๋อต้องผู้ชายด้วย
่ อืมผู้ชายผู้หญิงไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวแล้วขอเป็นลูกตัวเองก็ได้แล้วใช่
อ๋อเหรอ แพงกว่ามากมายขนาดไหนครับ
แพงกว่าหลายเท่า
หลายเท่าเลย
สี่ห้าเท่าไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะข้อ
ครับ อืมฮึ
normal นะ
ครับ
ก็ประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยริงกิตนะไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยริงกิตอ่า
คลอดลูกอะนะ
normal delivery
อ๋อดีว่า
ไม่ผ่านะ
หนึ่งร้อยริงกิตครับ
แต่เอกชนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องสามพันถึงสี่พันริงกิตใช่
อ่า ก็ถือว่าทุกอย่างสำหรับชาวจีนก็อาจจะอัพราคาขึ้นหน่อย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยันทำงาน
ชาว <laughs> ชาวจีนในมาเลเซียเนี่ยคิดเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
<laughs> ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วชาวอินเดียล่ะครับเห็นมีอินเดียด้วย
อินเดียประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ย
ที่อยู่อาศัยค่ะ
เห็นว่าทางรัฐบาลมาเลเซียเขาให้สิทธิพิเศษมีส่วนลดสำหรับชาวมาเลเซียจริงๆใช่ไหม
เอ่อบูมิพุทราค่ะถ้าใครที่บูมิพุทราก็หมายความว่า
ลดยังไง ครับ อืม
อิสลามมุสลิม
ครับ
อันนี้คือกฎของประเทศชาติของเราอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อครับอืม
อ่าของเขาเนี่ยซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเขาผ่อนบ้านผ่อนอะไรเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์ลดให้เขา
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนี้คือกฎอันนี้คือกฎมาเลเซียกฎของเราอยู่แล้วที่ตั้งไว้
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋ออ่าอ่า มีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
ตั้งแต่ก่อนใช่ใช่
อ๋อแล้วชาวจีนชาวอินเดียมีมีมีส่วนได้ไหม
อ่า ไม่มีค่ะก็
อ๋อ
ผ่อนธรรมดาของเราแต่เราก็โอเคอยู่แล้ว
ครับแต่ ถ้าเป็นคนไทยจะมาซื้อบ้านซื้ออะไรที่นี่ราคายังไงครับ
คุณไทยเหรอคะถ้าจะซื้อบ้านตรงนี้เหรอคะ
อ่า
มาเลเซียนะไม่ใช่ว่า
อ่า
คุณคุณต่างชาติจะอพยพมาอยู่มาเลเซียจะเป็นพี
อืมอืม
อาร์ ไม่ง่าย
ครับ
ที่รู้นะคะ
แต่ว่าถ้าหากว่าได้สัญชาติหรือว่าได้สิทธิความเป็นพลเมืองมาเลเซียเนี่ยถ้าจะเป็นชาวต่างชาติก็จริง
ก็สิทธิสิทธิก็เหมือนกับจีนนั่นแหละเหมือนคนจีนอ่าไม่ไม่ได้เหมือนกับชาวมุสลิมนะ
อ่า แม้แต่คนไทยที่แต่งงานกับชาวมาเล
ต้องเข้าต้องเข้าอิสลาม
ต้องเข้าอิสลามแล้วก็แน่นอนแต่ว่าก็มีส่วนที่ส่วนลดในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน
ใครที่เป็น อ่า เพราะว่าเขาเป็นอิสลามแล้วไง
อ่า
อ่าเขาก็เขาก็มีฐานะเหมือนกับอิสลาม
สรุปก็คือว่าถ้าเป็นมุสลิมเมื่อไรแล้วเนี่ย
อ่า
ก็จะซื้ออะไรก็ซื้อบ้านซื้อรถได้มีส่วนลดให้
ใช่ใช่อืม
ผมเห็นคุณวิกกี้สนใจเรื่องของประเทศไทยจุดหนึ่งที่คุณวิกกี้สนใจมากคือว่าเมืองไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร
ใช่
อันนี้ไปเรียนรู้มาจากไหนล่ะ
<laughs> อะทัวร์ไทย
ทัวร์ไทยบอกนะ
ใช่ทัวร์ไทยมาเล่า
มาเลเซียเห็นคุณวิกกี้บอกว่าผ่านการถูกครอบ
ใช่
ครอบครองโดยต่างชาติมาเยอะมาก
ใช่โปรตุเกส
ลำดับยังไง
โปรตุเกสนะโปรตุเกสก่อน
อ่ากี่ปีฮะกี่ปี
แล้วดัตช์ออกโปรตุเกสนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี
โอ้
ดัตช์หนึ่งร้อยแปดสิบสามปี
โอ้โห
ใช่แล้วมาต่อมาอังกฤษก็ร้อยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปีเหมือนกันแล้วค่อยญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็แค่สามปีแปดเดือน
ครับ อ่า อ๋อเหรอ
และญี่ปุ่นกลับกลายอังกฤษมา
อืมอืมอืม
เข้ามาเป็นเมืองขึ้นต่อ
อืมคำถามสามัญประจำบ้านเลยก็ได้ที่ชอบถามวิกกี้ในเรื่องอะไร
อ่า
คนไทยชอบถาม
ที่ชอบถามนะมาเลเซียมีกี่เชื้อสาย
ครับ เออ
มีจีนมีมาเลอินเดียเพราะว่าเนี่ยส่วนมากนะจีนเขาก็เรียกคนมาเลเหมือนกันและพี่ก็ต้องสอนอันนี้เรียกว่าจีนมาเล
ครับ อืม เหรอ จีนมาเล
จีนมาเลอาหารเขาชอบถามอาหาร
อะไรอร่อย
มาเลเซียอร่อยแนะนำอาหารใช่ไหม
อ่า ครับ
ถ้าอาหารมาลายูเนี่ยก็ก็ต้องนาซิลามะ
อืมอืมอืม
อ่าถ้าจีนเนี่ยก็มีนะ
ครับ
ผัดก๋วยเตี๋ยวมีเกี๊ยวนะธรรมดานะที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันอยู่แล้ว
เหรอ เออเออ ครับวิกกี้ชอบอาหารไทยอะไรที่สุด
แกงส้ม
<laughs> แกงส้ม
<laughs> ชอบมากใช่
เหรอ แล้วที่มาเลเซียหากินได้ยากง่ายขนาดไหนทำเอง
หากินง่ายแต่นะที่บ้านเกิดนะที่เกดา
อ่า
หากินง่ายเพราะส่วนมากเนี่ยคนไทยที่มาแต่งงานกับชาวมาเลเซียมีแล้วเขามาค้าขายอาหารไทยที่บ้านเกิด
<laughs> ครับอืมอืม อ่าอ่า อ๋อ
อาหารไม่แพ้เมืองไทยแต่กัวลาลัมเปอร์นี่หายากอืมเพราะว่าเขาปรับ
ครับ หายากนะ อยากกินแกงส้มขึ้นมาทันที <laughs> แล้วเมื่อไหร่แกงส้ม
โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> ใช่ชอบแกงส้มมาก